ท้ายก็จะเป็นชั้นที่เราใส่ ไส้กรองค่ะ โดยในตอนตัดนะคะจะต้องเว้นระยะจากขอบที่เราร่าง ค่ะ จากนั้นก็นำตัวที่ซับในที่เราจะไว้ใส่ตัวกรองเนี่ย ตัดให้ตรงขอบเขาเนี่ยมีความบางขึ้นมาหน่อยค่ะ แบบนี้ แล้ว